สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องบุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ด้วยนะคะ ครูสุขออภัยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ บุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยมีใครบ้าง มีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นักเรียนรู้จักไหมคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระนามเดิมก็คือพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะคะ นักเรียนคุ้นๆชื่อนี้ไหมเอ่ย ท่านได้ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งครองราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานการสวรรคตหรือสิ้นสุดการครองราชสมบัติใดๆนะคะ ต่อไปเรามาดูพระราชกรณียกิจของท่านนะคะท่านได้ทรงก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย โดยพระองค์ทรงรวบรวมผู้คนยึดอำนาจจากขอมเป็นผลสำเร็จนะคะ และได้ทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีด้วย จึงทำให้คนไทยมีอิสรภาพ โดยไม่ตกอยู่ภายใต้ของอาณาจักรขอมอีกต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ทำท่านได้ทำข้าศึกสงครามเพื่อป้องกันและขยายอาณาเขต ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดซึ่งได้นำกองทัพเข้ามารุกรานที่เมืองตาก ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของอาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พร้อมด้วยพ่อขุนรามคำแหง พระราชโอรสองค์เล็ก ได้ยกทัพเข้าสู้รบจนได้รับชัยชนะ ทำให้อาณาจักรสุโขทัยของเราได้กลับเมืองตากกลับคืนมานั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูพ่อขุนผาเมืองกันบ้างนะคะ พ่อขุนผาเมือง มีพระมเหสีสองพระองค์ก็คือพระนางปัทมาดีและพระนางปทุมดี ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้เป็นพระคณิษฐาของพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางนะคะ จนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ท่านได้ริเริ่มคิดปราบปรามขอมเพื่อปลดปล่อยอิสระของประชากรในสุโขทัยโดยนำกำลังไพร่พลเข้าทำการรบกับขอมจนสำเร็จ และได้ประกาศเป็นอิสรภาพของขอมนั่นเองนะคะ เรามาดูพระราชกรณียกิจของท่านกันนะคะ พ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาว และได้ขับไล่ขอม ซึ่งปกครองสุโขทัยอยู่ในขณะนั้น และได้ยึดเมืองสุโขทัยคืนมาได้ และพ่อขุนบางกลางหาวได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ ทรงพระนามเดิมว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์โดยมีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีค่ะ ต่อไปเรามาดูพ่อขุนรามคำแหงกันบ้าง ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ สิบสอง เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสืองและเป็นพระเป็นอนุชาของพ่อขุนบานเมืองพระองค์ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่ราชอาณาจักรสุโขทัยอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนพระราชกรณียกิจมีด้านการปกการเมืองการปกครองพระองค์ทรงใช้รูปแบบในการปกครองแบบพ่อปกครองลูกพระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่ในทุกสุขของราษฎรเหมือนพระองค์เป็นพ่อนะคะ ส่วนราษฎรหรือไพร่ฟ้าคือลูกเมื่อราษฎรมีเรื่องเดือดร้อนก็ให้มาสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวังแล้วพระองค์ก็ออกมาเสด็จมารับเรื่องฟังเรื่องราวเพื่อทรงตัดสินปัญหาด้วยพระองค์เองนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านเศรษฐกิจกันบ้างพระองค์ทรงโปรดให้สร้างทำนบกักเก็บน้ำที่เรียกว่าทำนบพระร่วงเพื่อให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและนอกจากนี้นะคะพระองค์ทรงได้ให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการค้าขายได้อย่างมีอิสระเลยทีเดียวและไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่านจากราษฎรใดๆทั้งสิ้นที่เรียกว่าจังกอบจึงทำให้การค้าขายขยายวงออกไปอย่างกว้างขวางและได้ทรงโปรด ให้สร้างเตาเผาเครื่องสังคโลกเป็นจำนวนมากเพื่อผลิตสินค้าออกไปขายยังดินแดนใกล้เคียงนะคะ ส่วนด้านศิลปวัฒนธรรมพระองค์ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายเสือลายเสือไทยนั่นเองและได้มีการพัฒนาเป็นลำดับจนถึงอักษรไทยในปัจจุบันนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูพ่อขุนรามคำแหง ท่านได้ทรงเป็นผู้นำในการสร้างศรัทธาให้ประชาชนได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาด้วยและพระองค์ทรงนิมนต์พระสงฆ์นิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์มาเผยแผ่คำสอนแก่ราษฎรเพื่อให้สุโขทัยนะคะชาวสุโขทัยเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะและได้ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและแสดงออกมาในรูปแบบการให้สร้างศิลปวัฒน ศิลปกรรมด้านต่างๆอย่างเช่นการสร้างพระพุทธรูปวัดและเจดีย์นะคะจนกระทั่งเป็นศาสนาประจำชาติจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูพระมหาธรรมาราชาที่หนึ่งพระยาลิไทยท่านได้เป็นพระราชโอรสพระยาเลอไทยและพระราชนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยเช่นเดียวกันนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูพระราชกรณียกิจของพระยาลิไทยทรงได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากและได้ทรงสร้างเจดีย์ที่นครชุมสร้างพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตน มหาวรมหาวิหารนั่นเองนะคะ และท่านก็ได้ทรงสร้างบูรณวัดมากมายต่างๆและสร้างพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากนะคะอย่างเช่นพระพุทธชินสีห์พระศรีศาสดาและทรงมีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาโดยให้พระองค์เนี่ยได้ทรงแบ่งพระสงฆ์ออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายคามมาวาสีและฝ่ายอรัญวาสีนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะครูสุก็มีใบงานให้เช่นเคยนะคะให้นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งในกลุ่มส่งงานวิชา ประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ